ข้างหน้าผมนี่คือหมู่บ้านสวนสวยนะครับ ซ้ายมือนะครับผมนะครับ ถ้าลงจากเนินมาก็เป็นหมู่บ้านสวนสวยนะครับผม แล้วก็ตามถนนใหญ่วิ่งตรงมานี่เลยครับนะ ตรงมานี่ก็คือนะครับ เห็นเนินข้างบนไหมครับ นะครับ เนินข้างบนนั้นคือจุดชมวิว 360 องศา หรือว่าเขาตะเคียนโงะนะครับผมนะครับ แล้วเราก็มาชม ลานกลางเต็นท์ของไร่ยาดานะครับผมนะครับ มีกาแฟสด มีเครื่องดื่มด้วยนะครับผม ไปดูบรรยากาศด้านในกันครับ ว่าเป็นเช่นไรนะครับผม ลานกลางเต็นท์ไร่ยาดานะครับผมไปครับ เมนูมีครบนะครับท่านผู้ชมมีเอสเปรสโซ่เย็นอเมริกาโน่ร้อนทุกอย่างครบมีเย็นมีร้อนครบนะครับ เดินทางไม่ไกลนะครับ ผ่านมาจาก แยกกอนะครับผมผ่านแยกกอมาหรือว่าแยกสี่แยกใหญ่ที่ขึ้นมาจากข้างล่างนะครับผมที่ขึ้นมาก็จะเจอสี่แยกใหญ่ก็ตรงเข้ามาเลยนะครับ ตรงเข้ามาที่จะไปจุดชมวิว 360 องศานะครับผมหรือว่าเขาตะเคียนโงะอยู่ห่าง จากเขาตะเคียนโงะก็ประมาณสัก ไม่น่าเกิน 200 เมตรนะครับผมนะ ห่างจากเขาตะเคียนโงะก็มองมาก็เห็นไร่ยาดาแล้วอยู่ข้างล่างนี้ครับผมเนาะเป็นลานกลางเต็นท์เรานะครับ แล้วก็มีร้านกาแฟด้วยนะครับเนาะ บรรยากาศดีครับ เอสเปรสโซ่เย็นนะครับผม เรามันคอเขาเรียกว่าคอเข้มนะครับ คอแข็งนะครับผม
แม่ค้าสวัสดีนะคะแม่ค้าสวัสดี
แม่ค้าสวัสดีแล้วครับผมนะครับ ท่านใด เดินทางผ่านมาเขาค้อนะครับ ผมเดินทางมาเที่ยวเขาตะเคียนโงะ นะครับ360 องศาก็อย่าลืมนะครับ แวะเวียนเข้ามาเที่ยวชมกาแฟ หรือว่าดื่มกาแฟ จิบกาแฟกันบางๆครับ กับบรรยากาศดีๆนะครับ ช่วง เทศกาลปีใหม่หรือว่าเทศกาลหน้าหนาวครับผม วันนี้วันที่ 30 ธันวาคมนะครับ ผมอากาศสบายๆนะครับ เรามานั่งอยู่ที่ลานกางเต็นท์ของไร่ยาดานะครับ อยู่ที่อำเภอเขาค้อนะครับ อยู่ใกล้ๆกับเขาตะเคียนโงะนะครับ ผม 360 องศานะครับ ห่างจากลานกางเต็นท์เราประมาณสัก 500 เมตรนะครับ ผมก็เจอแล้วข้างบนนะครับเนาะ ท่านใดที่มาเที่ยวเขาค้อนะครับ ผม เอาเต็นท์มากางนะครับ หรือว่าไม่มีเต็นท์ก็ลองแวะเข้ามาถามดูนะครับ ที่ ไร่ยาดานี้นะครับเนาะก็มีที่กางเต็นท์ให้แล้วก็มีเต็นท์ให้เช่าด้วยนะครับ มีร้านกาแฟข้างในอร่อยอร่อยนะครับ ผม ยังไงก็ เรียนเชิญนะครับ บรรยากาศดีครับผมช่วง ผมมานี่คือธันวาคมนะครับ วันที่ 30 นะครับ ผมอากาศดีเย็นสบายนะครับ ผม นะครับ ก็คือหน้าหนาวนั่นแหละนะครับเนาะบรรยากาศดีมากครับผมที่เขาค้อนะครับ ยังไงก็ลอง แวะเข้ามาดูนะครับ ไม่ไกลนะครับ ผมอยู่ติดริมถนนใหญ่เลยนะครับ ผม ผ่านจากสี่แยกใหญ่เข้ามาก็ ไม่กี่กิโลก็ถึงแล้ว เส้นทางเดียวกับที่เดินทางไปที่เขาตะเคียนโงะนะเส้นทางเดียวกันนะครับ ผม นะครับเดี๋ยวขอขอบคุณครับผม